To reload the weapon, press your reload key.
กูแอบหลังล้อเนี่ยดูที่มึงจะทำอะไรกูได้ไหม
To get back into the fight, call a medic by pressing the left mouse button.
อุ้ยเฮียอะไร วะ อ๋อไอสัตว์
To open the spawn screen, press the right mouse button.
โอ้ย โอ้ยควายทำไมแหมมึงอยากได้อยากโดนใช่ไหม
Use the parachute key to pull the parachute ripcord.
เออ
To issue an order, click the right mouse button on the large map,
สแกน แป๊บ เอ อ
then select the order from the order menu that appears. The UAV button will place a UAV drone at the point you designate on the map.
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
It will reveal enemy movements in the area.
เครื่องบิน กำลังจะขึ้นเลย สักพักก็ ตูม อู้มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย แม่งบินเลยเฮีย ยัง เอ๊ะกำลังจะบินเว้ยกำลังจะบินแม่งโดนฟิว ไม่สะใจว่ะสัตว์ เอ้า บล็อกเบียดโดนเบียดตาย บาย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  เก็บให้แล้ว ข้างหน้าเราเลยอะ เก่งมาก อ๋อไอ้เฮียแม่งอ๋อมันใช้นั่นยิงเว้ย อ๋อ เราขึ้นมาหรือเปล่า ไอ้เฮียมันกุมป้อมปืนอยู่เว้ย ดาวตกเว้ยอธิษฐาน <laughs> มันกาด อ่ะ ไม่ยิงเครื่องบินกูสัตว์ เหมือนเห็นกูด้วย ไม่เห็นด้วยไม่เห็นไอ้เหี้ย การเล่นอย่างนี้แสดงว่าไม่เห็น กูมีวิธีทำลายแม่งนะเว้ย เดี๋ยวกูไปขึ้นอีกด้านก่อน <laughs> ฟังระเบิดเอาไว้ สะใจว่ะสัตว์ <laughs> โชว์หวาดเสียวหน่อยโชว์หวาดเสียวหมุนตัว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไกลเกินมันคุมเครื่องอยู่ อุ้ย เฮ้ยนายจริงก็ลงมายิงพี่ดิวะ ไปไหนแล้ววะ ลงแล้วจ้ะ ไอ้นายจริงก็ลงมายิงพี่ดิไอ้ไอ้มาดิ ไอ้มาดินายจริงอะ เอาเฮียขี่หออัดหน้ากูเฉยเลยไอ้ยนายจริงก็มาดิมาดิเอ้ยเฮีย มึงมา ไอ้จริงก็มาดิวะ ข้างล่างเนี่ย ไอ้เนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ย โดดลงมาซัด
Press and hold the right mouse button to control the power of a throw. The longer you hold the button, the further it will be thrown.
โดนระเบิด เกรเน่ คนจี้อ่ะสัตว์ เฮ้ยเป็นของสหรัฐ โอ้ยแม่งยิงเครื่องบินไอสัตว์ บีดโคตรแรงอะเกมเนี้ยบอกเลยเฮ้ยไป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 มันลงไปแล้วตัวหนึ่งเว้ยมันไปแล้วตัวหนึ่ง <laughs> ช้าไปว่ะ มันคิดการใหญ่เว้ยมันจะขี่ฮอมายิงกูแน่นอน คิดการใหญ่อะแต่ต้องนิ่งเว้ย ชอบขี่นะใช่ไหมฮอเนี้ย กูให้สติกเกอร์ลาย ชอบขี่นะใช่ไหม ชอบขี่นักใช่ไหมฮอสีขาวเนี่ย ได้กูให้แล้วกูให้ของขวัญไว้แล้ว เออเออเออไม่เห็นกูนะไม่เห็นกูนะ ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย ไม่เห็นด้วยเฮีย ฆ่ากันเองเฉยเลยเป็นโศกนาฏกรรมนะต้องยอมรับ เอา เฮ้ยกำ <laughs> สะใจชิบหายเลย